โรงเรียนบ้านแสนสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 150 หมู่ 7 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 206 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โรงเรียนบ้านแสนสุขได้ใช้นวัตกรรมแสนสุขโมเดล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยนายบรรจรงค์ วรเศรษฐสุขสิริ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนสุข ซึ่งมีรายละเอียดการดำเนินงานดังนี้ 1. การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการศึกษา
S Sufficiency Economic Philosophy คือ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการศึกษา ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมถอนกล้าดำนาต้นกล้าพันธุ์ดีของสังคม โดยเทียบเชิญผู้นำชุมชน เจ้าของธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ มาร่วมกิจกรรม ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทำให้มีผู้คนมากมาย หลากหลายอาชีพ หลากหลายเชื้อชาติ เข้ามาร่วมกิจกรรม และมอบงบประมาณต่างๆ ในการจัดการศึกษา ทั้งนี้ โรงเรียนได้จัดทำโครงการเกษตรพอเพียงให้น้องได้อิ่มอย่างยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน A Activities คือ การใช้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในการพัฒนาชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน คือ โรงเรียนบ้านแสนสุข ประสานสัมพันธ์อันดีของชุมชนและวัดด้วยดีเสมอมา เพื่อให้เกิดการพัฒนาแบบยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนช่วยวัด การให้เด็กๆ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ การหาประธานร่วมทอดกฐินประจำปีของวัด การร่วมกิจกรรมประชุมหมู่บ้านทุกครั้ง ให้ความเห็นและช่วยเหลือในการพัฒนาชุมชน N Nature คือ การจัดการศึกษาตามธรรมชาติของผู้เรียน เนื่องจากโรงเรียนบ้านแสนสุขมีคลองล้อมรอบ นักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชาวกัมพูชา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี มีทักษะวิชาชีพติดตัว สามารถเอาตัวรอดและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นตัวขับเคลื่อน S Social Network คือ การสร้างเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาจากภายนอก เป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ท่านผู้อำนวยการพูดเสมอว่า เงินอยู่ในอากาศ มีปัญญาก็ไขว่คว้าเอา ซึ่งเป็นการทำงานที่แสดงให้ชุมชนเห็น และคนในโลกโซเชียลได้รับรู้ในเวลาเดียวกัน และสิ่งสำคัญจะต้องทำจริง ทำทุกวัน ให้คนที่คอยหยิบยื่นงบประมาณ ได้เห็นว่าเงินที่เขามาบริจาคนั้นถูกใช้อย่างคุ้มค่า และบุคคลท่านหนึ่งที่ต้องกล่าวถึง นั่นก็คือ คุณมงคลตั้งพงทอง ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ เหมือนชุบชีวิตใหม่ให้กับโรงเรียนบ้านแสนสุขด้วยดีเสมอมา U Unity School คือ การสร้างโรงเรียนให้มีความโดดเด่น มีเอกภาพ การหาจุดขายของตนเองให้เจอ และไม่อายที่จะขับเคลื่อนเอกภาพ ทั้งในองค์กรและชุมชน โรงเรียนบ้านแสนสุข มีผลิตภัณฑ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ผ้าขาวม้า ผ้าพันคอ ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน แสนสุขโมเดล ซึ่งทำให้โรงเรียนบ้านแสนสุขเป็นที่รู้จักในเวลาอันรวดเร็ว และได้รับผลตอบรับจากผู้คนบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก K Knowledge คือ การส่งเสริมให้นักเรียนมีภูมิรู้ ภูมิปัญญาในการสร้างอาชีพ สามารถนำไปดำรงชีพได้ เนื่องจากโรงเรียนบ้านแสนสุข ติดชายแดนไทยกัมพูชา และตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ โรงเรียนจึงมีแนวคิดในการจัดกิจกรรมเสริมทักษะทางภาษา ให้นักเรียนพูดได้ 4 ภาษา ได้แก่ ภาษาไทย ภาษากัมพูชา ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน โดยจัดหาครูจากประเทศกัมพูชา และครูอาสาจากประเทศจีน ประเทศอื่น ๆ มาช่วยสอนภาษาให้แก่นักเรียน ได้ฝึกพูดและกล้าที่จะแสดงออกกับเจ้าของภาษา นอกจากนั้นยังช่วยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตอย่างหลากหลาย จากการทำงานหนักและขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียน ภายใต้หลักแนวคิดแสนสุขโมเดล ตลอดระยะเวลา 3 ปี ทำให้โรงเรียนบ้านแสนสุข สามารถพลิกวิกฤตและเปลี่ยนแปลงดังนี้ เปลี่ยนแปลงจากโรงเรียนขนาดเล็กเป็นโรงเรียนขนาดกลาง จากนักเรียน 39 คน เป็นนักเรียน 205 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จาก 5 คน เป็น 12 คน มีผลการทดสอบโอเน็ตในปีการศึกษา 2561 สูงกว่าระดับประเทศ สามารถระดมทุนสิ่งปลูกสร้าง มูลค่ารวม 10 ล้านบาท เช่น โรงอาหาร บ้านพักครู อาคารอเนกประสงค์ อาคารสำนักงาน ถนนคอนกรีต เสาธง ปรับปรุงอาคารอนุบาล ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์ฝึกทักษะอาชีพนักเรียน รถรับส่งนักเรียน ดูแลอาหารเช้าให้กับนักเรียนทุกคน มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน 100% เยี่ยมบ้านนักเรียนทั้งไทยและกัมพูชา 100%
จากแนวคิด ขั้นตอน และวิธีการบริหารจัดการคุณภาพดังกล่าว ผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จึงได้กำหนดแนวทางการพัฒนางาน โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามวงจรคุณภาพของโรงเรียนบ้านแสนสุข โดยวางแผนเพื่อพัฒนาและส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยจัดทำการพัฒนาดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ชื่อโครงการ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตากรุณา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกอนันต์ อันเป็นคุณูปการยิ่งแก่พสกนิกรชาวไทยอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เพื่อส่งเสริมและบำรุงสุขแก่พสกนิกรชาวไทย และยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทย โดยด้านการยุติธรรมได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงเปิดศาลยุติธรรมในจังหวัดต่างๆ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา และทรงรับเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์แห่งเนติบัณฑิตยสภา เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2530 เมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช 2554 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน พระราชทานสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และมีพระ
คำว่าพอเพียง ความหมายอีกอย่างหนึ่ง มีความหมายกว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึงการมีพอสำหรับใช้เองเท่านั้น แต่มีความหมายว่า พอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 4 ธันวาคม 2541 หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลัก3ห่วง2เงื่อนไข เป็นบทสรุปของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง 3ห่วง คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วยดังนี้ ห่วงที่1คือพอประมาณ หมายถึง พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไป โดยไม่ต้องเบียดเบียนตนเอง หรือผู้อื่นให้เดือดร้อน ห่วงที่2คือมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ ห่วงที่3คือมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล 2 เงื่อนไข ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ เงื่อนไขที่1 เงื่อนไขความรู้ คือมีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติ เงื่อนไขที่2 เงื่อนไขคุณธรรม คือมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต การจัดแบ่งแปลงที่ดินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงคำนวณและคำนึงจากอัตราถือครองที่ดิน ถัวเฉลี่ย ครัวเรือนละ 15 ไร่ อย่างไรก็ตาม หากเกษตรกรมีพื้นที่ถือครองน้อยกว่านี้ หรือมากกว่านี้ ก็สามารถใช้อัตราส่วน 30 30 30 10 ไปเป็นเกณฑ์ปรับใช้ได้ กล่าวคือ 30% ส่วนแรก ขุดสระน้ำ สามารถเลี้ยงปลา ปลูกพืชน้ำ เช่น ผักบุ้ง ผักกระเฉด และอื่นๆ ได้ด้วย 30% ส่วนที่ 2 ทำนา 30% ส่วนที่ 3 ปลูกพืชไร่ พืชสวน ไม้ผล ไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอย ไม้สร้างบ้าน พืชไร่ พืชผัก สมุนไพร เป็นต้น 10% สุดท้าย เป็นที่อยู่อาศัยและอื่นๆ เช่น ถนน คันดิน กองฟาง ลานตาก กองปุ๋ยหมัก โรงเรือน โรงเพาะเห็ด คอกสัตว์ ไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวหลังบ้าน เป็นต้น การปรับใช้ภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านแสนสุข มีเนื้อที่จำนวน 3 ไร่ 1 งาน โดยแบ่งพื้นที่บริเวณรอบโรงเรียนที่ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ที่เน้นทักษะชีวิตให้กับนักเรียน โดยแบ่งพื้นที่เป็นโซนต่างๆ ดังนี้ โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ เดิมโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่จะใช้พื้นที่ใต้หลุมหลบภัย ปัจจุบันโรงเรียนบ้านแสนสุขได้รับงบสนับสนุนจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ในการสร้างโรงเรือนไก่ไข่ และยังได้รับความอนุเคราะห์ในการจ้างเจ้าหน้าที่ดูแลไก่ไข่ ซึ่งเป็นคนพิการในชุมชนให้มีรายได้อีกด้วย โรงเรือนแสนสุขฟาร์ม ประกอบด้วย โซนปรุงดิน บ้านแสนสุขได้มีการปรุงดินเพื่อใช้ในการเพาะปลูกทางการเกษตร โดยมีการนำวัชพืช เช่น ผักตบชวา ที่อยู่ในคลองรอบบริเวณโรงเรียน เศษใบไม้ เศษหญ้า และมูลไก่ที่ได้จากโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ โซนโรงอาหาร เดิมโรงเรียนบ้านแสนสุขมีโรงอาหารเป็นอาคารไม้เก่า มุงด้วยสังกะสี ซึ่งโต๊ะอาหารสำหรับรับประทานอาหารมีไม่เพียงพอสำหรับนักเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านแสนสุขได้รับความอนุเคราะห์จากคุณมงคลตั้งพงทอง สร้างโรงอาหาร พร้อมมอบโต๊ะ เก้าอี้สำหรับให้นักเรียนได้นั่งรับประทานอาหาร ส่วนโรงอาหารเก่า พื้นที่บางส่วนใช้เป็นห้องเก็บของ และใช้เป็นสหกรณ์โรงเรียน พื้นที่ปลูกไม้ผล ฝรั่ง แก้วมังกร ผักสวนครัว เดิมพื้นที่เป็นสระน้ำซึ่งติดถนน ไม่มีรั้วรอบขอบชิด ทางโรงเรียนเกรงว่าจะเป็นอันตรายแก่นักเรียน จึงได้ทำการถมดิน ปรับพื้นที่เป็นแหล่งปลูกไม้ผล และปลูกผักสวนครัว พื้นที่ปลูกไม้ยืนต้นให้ร่มเงา มีต้นมะเม่า มะม่วง ต้นมันปู ต้นลำไย ม่อนเบอรี่ ต้นกาแฟ และอื่นๆ เดิมพื้นที่บริเวณนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงให้น้องได้อิ่ม ปัจจุบันได้ปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์ฝึกทักษะอาชีพ ซึ่งภายในใช้เป็นห้องประชุม และใช้รองรับคณะศึกษาดูงาน และมีโซนกาแฟ ไว้บริการแก่คณะที่มาศึกษาดูงาน และสำหรับบุคคลทั่วไป โดยบริเวณรอบศูนย์ฝึกทักษะอาชีพ ทางโรงเรียนได้ปลูกไม้ยืนต้นและไม้ผล เช่น มะเม่า มะม่วง ลำไย ต้นมันปู ม่อนเบอรี่ ต้นกาแฟ ซึ่งเราสามารถนำผลผลิต เช่น มะเม่า ม่อนเบอรี่ มาแปรรูปเป็นน้ำมะเม่า ไวน์มะเม่า และน้ำม่อนเบอรี่ เพื่อเป็นการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน พื้นที่บ่อเลี้ยงปลา เดิมเป็นพื้นที่รกร้าง ว่างเปล่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ปัจจุบันได้ทำการขุดสระเพื่อทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา เช่น ปลานิล ปลาบึก ปลาดุก และปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณรอบขอบสระ เช่น ชะอม มะละกอ มะพร้าว กล้วย เป็นต้น กับนักเรียนพบว่านักเรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง สามารถปฏิบัติตนบนพื้นฐานของหลักความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน บนพื้นฐานของความรู้และคุณธรรม ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ผลที่เกิดกับครู พบว่า ครูมีความรู้มีความเข้าใจ มีประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้น ตลอดจนรู้จักจัดการทรัพยากร และดำเนินชีวิตด้านต่างๆ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากกระแสโลกาภิวัตน์ ผลที่เกิดกับโรงเรียน พบว่าโรงเรียนมีอาหารกลางวันที่เพียงพอสำหรับนักเรียน และมีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดกับชุมชน โรงเรียนได้รับความร่วมมือ และการมีส่วนร่วมจากชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำไปสู่ความเข้มแข็งของโรงเรียน และรองรับการกระจายอำนาจ ผลที่เกิดกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองให้ความสนใจเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน รวมทั้งสนับสนุนทรัพยากรในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ส่งผลให้เกิดความร่วมมืออันดีระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน จากผลการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บนพื้นฐานความต้องการของนักเรียน ที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนักในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นำผลผลิตที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า และสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในโรงเรียน ชุมชน และบริบทสิ่งแวดล้อมอย่างคุ้มค่า เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในการดำเนินชีวิต และเป็นบุคคลที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในสังคมต่อไป ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่กล่าวไว้ว่า บ่มเพาะอนุบาล ประสานงานชุมชน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มีภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง